สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแทมมี่อีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะน้องแทมมี่นะคะ ก็จะมาสอนทำสะพานโค้งลุกขึ้นกับยืนนะคะ ไม่ยากนะคะเดี๋ยวน้องแทมมี่จะให้ดูแบบดูก่อนนะ เดี๋ยวนี้นะคะ แล้วต่อไป ให้เรานะคะ ให้เรามาวอร์มก่อนนะคะเดี๋ยวน้องแทมมี่จะพาวอร์มก่อนนะคะเริ่มแรกนะคะ เหยียดขาให้ตรงค่ะงอหลังค่ะ เอาเท้าขึ้นมา แตะ หัวนะคะ ให้หลังลงลงนะคะ นับ1 ถึง 10ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่นะคะและท่าต่อไปนะคะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ ถ้าสำหรับใครยังไม่ได้นะคะ ให้ค่อย นอนลงสำหรับใครที่มีผนังนะคะ ก็ใช้ผนังเนี่ยเป็นตัวค้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไต่ลงมานะคะ แล้วตอนขึ้นก็ค่อยไต่ขึ้นนะคะเนี่ยน้องแทมมี่จะมาสอนนะคะ เริ่มแรกนะคะ นอนนะคะ นอนแล้ว นอนแล้ว นอนนะแล้วเอาขาไว้ตรงนี้นะคะ เกือบ เดินสูงนะแล้วก็เอา แขนไว้ประมาณตรงข้อหูนะคะแล้วก็เอาเท้า ช่วยดัน ตัวขึ้น นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ยืนขึ้น นะคะ แล้วก็ ให้ทุกคน งอหลังลงมานะคะ แล้ว นี่นะคะแล้วก็ ทำขยับมือมาตรงนี้นะคะ ค่อยขึ้นนะคะนี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแทมมี่จะพาทำ อีกหนึ่ง รอบนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะพอหลังเราอ่อนนะคะ การทำสะพานโค้งเนี่ยไม่ใช่การที่แบบให้บุคลิกดีนะคะให้หลังแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อแข็งแรงข้อเท้าแข็งแรง ไหล่เนี่ย ให้แบบบุคลิกไม่ดีด้วย